ดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับคุณป้าชื่ออะไรคะ
ก็นิ่มจะ
ป้านิ่มนะคะ ทานกาแฟแม่มดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
ทานมากี่กล่องแล้วคะเนี่ย
โอ้10ละมั้ง 10
เป็น 10กล่องนะคะ ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ปวดเข่านอนไม่หลับ
ค่ะ แล้วมีอะไรอีก
ตาเป็นต้อกระจก แต่หมอจะให้ไปลอกไม่ได้ลอกแล้วตอนนี้
แล้วคะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
แต่ก่อนมันเป็นมองไม่ค่อยเห็นไม่รู้
มองไม่ค่อยเห็นนะคะ
แต่นี่ดีแล้ว
ค่ะ
แว่นก็ไม่ต้องใส่แล้ว
โอ้โห อยากให้ป้าเชิญชวนนะคะ ส่งต่อบุญนะคะ กินกาแฟแล้วดียังไง
เรากินกาแฟแล้วดียังไง
ค่ะ
แต่ก่อนก็กินแบบซอง5 บาท10 บาทนะกินไปทั่ว
ค่ะ
เนี่ยนี่ลูกสาวเขาซื้อมาให้
ค่ะ แล้วก็ป้าก็เลยว่ากินแล้วดีก็คือเชิญชวนเนาะ ค่ะ วันละเท่าไหร่คะ
วันละ3 ซอง
วันละ3ซองนะคะ โอเค